HUAWEI Nova 9 SE เน้นกล้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกล้อง เอ ไอ ความละเอียดชัดสุดที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล HUAWEI Nova 9 SE นะคะ ตามออกมาสมทบอีกหนึ่งรุ่นนะ หลังจากที่ HUAWEI Nova เก้า เนี่ยได้เปิดตัวออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางนะคะ ที่จุดขายเนี่ยเรียกได้ว่าเขามีมาเพื่อถ่ายรูปแบบเน้นๆเลยนะสำหรับใครนะคะที่ต้องการมองหาสมาร์ทโฟนมาเพื่อถ่ายรูปโดยเฉพาะแล้วราคาเนี่ยก็ไม่แรงมากนะคะ HUAWEI Nova 9 SE เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันเลยดีกว่า มาพูดถึงสเปคของเขากันดีกว่านะคะสำหรับชิปเซตนะคะจะใช้เป็น Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ นะ ส่วนระบบปฏิบัติการจะใช้เป็น Android สิบเอ็ด ที่ครอบทับด้วย อี เอ็ม ยู ไอ สิบสอง นะคะ และแน่นอนว่าระบบบริการของ Google อย่าง จี เอ็ม เอส เนี่ยก็จะไม่ได้ติดตั้งมานะทำให้เราไม่สามารถใช้งานได้นะคะ เขาก็จะมีระบบของ HUAWEI เองที่เรียกว่า เอช เอ็ม เอส Core นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ในเครื่องนี้เลยนะ ในส่วนของหน่วยความจำนะคะ ให้แรมมาที่ แปด จิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก นะคะ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นั่นเอง แล้วก็รองรับชาร์จเร็วที่ หกสิบหก วัตต์อีกด้วยนะ ซึ่งความเร็วขนาดนี้เนี่ยทำให้เราสามารถชาร์จจาก สองเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในระยะเวลาแค่ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ ในส่วนของดีไซน์นะคะ รุ่นนี้เนี่ยออกมาให้เลือกทั้งหมด สาม สีด้วยกันเลย ได้แก่สี Crystal Blue สี Midnight Black แล้วก็สี Pearl White นะคะ ซึ่งที่ไมค์ถืออยู่เนี่ยก็คือสี Crystal Blue นั่นเองนะ เห็นครั้งแรกเนี่ยเรียกได้ว่าเขามีความเงาของฝาหลังเหมือนกับกระจกเลยนะ สามารถส่องหน้าได้เลยทีเดียวนะคะ ก็สวยงามมากๆเลย แล้วมีความเล่นแสงตามมุมต่างๆ เห็นไหมคะ จะเป็นแฉกของแสงออกมาจากโมดูลกล้องนะ เพิ่มความสวยงามของตัวเครื่องได้อย่างมากเลยนะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะมีในส่วนของโลโก้ Nova กับ HUAWEI อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะในส่วนของหน้าจอแสดงผลนะคะ เขาให้มาเป็น Panel ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะ อัตราส่วนของภาพนะคะจะเป็นที่ สิบเก้าจุดเก้า ต่อ เก้า นะ ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus เลยค่ะ ส่วนอัตรา refresh rate เนี่ย เครื่องนี้จะได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะ ในส่วนของด้านดีไซน์นะคะ หน้าจอเนี่ยก็จะมีรอยแหว่งเจาะรูอยู่ด้านบนเป็นในส่วนของกล้องหน้านั่นเองค่ะ มาดูที่ดีไซน์รอบตัวเครื่องกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากด้านหลังก่อนเลยนะ ที่เด่นชัดที่สุดก็จะเป็นในส่วนของโมดูลกล้องนั่นเองนะ ซึ่งโมดูลกล้องอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีวงแหวนล้อมรอบแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะคล้ายกับดีไซน์ของ HUAWEI พี ห้าสิบ Pro แล้วก็ HUAWEI พี ห้าสิบ Pocket นั่นเองนะ และในวงแหวนตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีเลนส์กล้องมาให้ทั้งหมด สี่ เลนส์ด้วยกัน แล้วก็ไฟแฟลชอีกหนึ่งดวงนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ด้านบนเลยนะ ในส่วนของดีไซน์ด้านบนเนี่ยจะมีช่องสำหรับใส่ซิมอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถใส่ซิมได้ถึง สอง ซิมด้วยกัน หรือว่าจะเลือกใส่เป็น หนึ่ง ซิมคู่กับ Nano Memory Card ของเขาก็ได้เช่นกัน เพื่อเพิ่ม Memory ของเครื่องขึ้นมาเนาะ ส่วนจุดๆตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของลำโพงสนทนานั่นเองนะ และถัดมาเนี่ยก็จะเป็นไมโครโฟนหนึ่งตัวค่ะ มาต่อกันที่ด้านล่างนะคะ ในส่วนของด้านล่างเนี่ยเขาจะมีช่องสำหรับเสียบชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C มีรูไมโครโฟนหนึ่งช่องแล้วก็ลำโพงนั่นเองนะคะ ในส่วนของฝั่งด้านขวานะ จะมีในส่วนของปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่ม power ที่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้อีกด้วยค่ะ ส่วนอีกฝั่งของตัวเครื่องนะคะ ก็จะไม่มีปุ่มการใช้งานใดๆเลยค่ะ และสำหรับหน้าจอนะคะ ด้านบนเลยตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล้องหน้าที่เจาะรูอยู่แบบนี้นะคะ ความละเอียดเนี่ย สิบหก ล้านพิกเซลเลยนะสำหรับความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของหน้าจอเครื่องนี้นะคะ ก็คือเขาจะไม่มีระบบนำทางด้านล่างตรงนี้ที่เราคุ้นเคยกันนะ จะมาในรูปแบบของซอฟต์แวร์แทนนะ ซึ่งการใช้งานเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะ เราก็คือสามารถกดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลากขึ้นมาเพื่อให้เขาเข้าสู่เมนูต่างๆที่เราคุ้นเคยได้เลยค่ะ มาพูดถึงกล้องกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของกล้องหลังเนี่ยให้มา สี่ เลนส์ด้วยกัน ความละเอียดสูงสุดของกล้องหลักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เลนส์ Depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro ความละเอียดอีก สอง ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ ส่วนของกล้องหน้านะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ มาพูดถึงลูกเล่นของการถ่ายภาพที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่านะคะ อันแรกเลยเนี่ยต้องขอพูดถึงลูกเล่นในการถ่ายภาพที่จะทำให้สวยงามมากยิ่งขึ้นด้วย เอ ไอ จดจำซีนนั่นเองค่ะ ด้วยการถ่ายภาพปกติของเครื่องนี้นะคะ ก็ถือว่าทำได้สวยงามในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีการทำงานร่วมกับ เอ ไอ จดจำซีนนั่นเองนะคะ เช่นเวลาที่เราไปถ่ายรูปของคนตัวอักษรท้องฟ้าหรือดอกไม้เนี่ย เอ ไอ เนี่ยก็จะสามารถตรวจจับแล้วก็รู้ได้เลยนะคะ ว่าเราถ่ายอะไรอยู่เนาะ และเขาก็จะมีการปรับแต่งภาพเนี่ยให้เหมาะสมกับซีนนั้นๆได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะขอพูดถึงโหมดความละเอียดสูงกันบ้างดีกว่า ในโหมดนี้นะคะจะเป็นการดึงประสิทธิภาพของกล้องหลักมาอย่างเต็มที่เลยนะทำให้เราเนี่ยได้ภาพที่มีความคมชัดเป็นพิเศษเลย ได้รายละเอียดของภาพที่เสมือนจริงเลย โดยที่ความละเอียดภาพเนี่ยจะสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลไปเลยนะคะทำให้เราเนี่ยไม่พลาดทุกรายละเอียดของภาพภาพนั้นอย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะมาขอพูดถึงกล้อง Ultra Wide กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับในโหมดนี้เนี่ยเราจะได้ภาพที่กว้างมากขึ้นนะ ไม่ว่าจะถ่ายเก็บวิวทิวทัศน์ สถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากขึ้นทำให้คุณเนี่ยได้ภาพที่สวยงาม แล้วก็เก็บรายละเอียดในมุมกว้างได้ดีนะ ได้ภาพที่ดูไม่บิดเบี้ยวอีกด้วยค่ะ ในส่วนของโหมดกลางคืนนะคะ เครื่องนี้เนี่ยก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยนะ โดยเฉพาะการถ่ายจากกล้องหลังนะคะทำให้เราเนี่ยได้ภาพที่ดูสว่างมากยิ่งขึ้น ได้ภาพที่ดูชัดมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะขอพูดถึงโหมด macro กันบ้างดีกว่านะ ซึ่งโหมด macro เนี่ยเราก็จะใช้เลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนั่นเองนะ ซึ่งภาพที่ออกมาเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถเก็บรายละเอียดของวัตถุใกล้ๆได้มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือแมลงก็ตามค่ะ ต่อไปนะคะขอพูดถึงโหมด Portrait กันบ้างดีกว่านะ น่าจะเป็นโหมดที่หลายคนสนใจเนาะ ในโหมดนี้นะคะ การเบลอฉากหลังเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะ ดูเนียนตัดไปกับขอบใบหน้าได้อย่างเป็นธรรมชาติเลย เพราะเขามีการทำงานร่วมกับ เอ ไอ นั่นเองนะ แล้วเราเนี่ยก็สามารถปรับแต่งใบหน้าได้ถึง สิบ ระดับไปเลยนะ ได้ใบหน้าที่สวยเนียนเป็นธรรมชาติอย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของการถ่ายเซลฟี่ด้วยกล้องหน้านะคะ ความละเอียดเนี่ยก็จะสูงสุดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะ ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ ไม่ได้แย่เลย และเขาก็เพิ่มความมั่นใจให้กับเราได้มากขึ้นด้วย เอ ไอ ในการปรับแต่งผิวหน้าได้ถึง สิบ ระดับเลยค่ะ สำหรับ HUAWEI Nova เก้า SE นะคะ อันนี้เนี่ยในส่วนของการเล่นเกมต้องพูดตรงๆว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นสมาร์ทโฟนเพื่อการเล่นเกมสักเท่าไหร่นะ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้นะคะ แต่แค่ว่าเราอาจจะปรับกราฟิกได้ไม่สูงมากเท่านั้นเองนะ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยเขามีแค่ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ เท่านั้นนะ โดยที่จะมีระบบ จี พี ยู Turbo ติดมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะทดสอบด้วยการเล่นเกม พับ จี Mobile แล้วก็ อาร์ โอ วี กันดีกว่าค่ะสำหรับเกม พับ จี นะคะ อันนี้เนี่ยเราสามารถดันกราฟิกได้สูงสุดถึงระดับสมดุลนะ แต่ถ้าเราอยากจะให้เล่นลื่นๆเนี่ยควรจะตั้งกราฟิกเอาไว้ในระดับดีดีกว่านะคะ ส่วน frame rate เนี่ยสามารถดันเป็นระดับสูงได้นะ
Blue team has scored for the first time.
อืม ซึ่งจากการลองโดดร่มดู สองถึงสาม ครั้งนะคะ ก็ถือว่าเล่นได้ดีพอสมควรเลย ไม่กระตุกไม่หน่วงนะ แล้วแต่ว่าภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้ภาพที่สวยมากนักเท่านั้นเองค่ะ สำหรับเกมนี้นะคะ เขาก็จะไม่ค่อยกิน frame rate มากนะ ซึ่งจากการทดสอบเนี่ยเราสามารถปรับภาพในระดับสูงได้เลยนะ รวมถึง frame rate เนี่ยก็ดันเป็นระดับสูงได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมี frame rate ที่ไม่นิ่งบ้างหรือตกบ้างนะคะ ถ้าเราเปิดเป็นระดับสูงในช่วงที่เราแบบมีการ skill กันแบบหนักๆเนาะ ซึ่ง frame rate เนี่ยก็อาจจะตกมาอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นะคะ ซึ่งก็จะแนะนำว่าให้ปรับเป็น frame rate ระดับกลางนะ ก็จะได้ frame rate ที่นิ่งมากกว่านะคะ สรุปกันดีกว่านะคะ จากการที่ไมค์ได้ลองจับเล่นมาในวันนี้นะ HUAWEI Nova 9 SE เนี่ยถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางนะ ที่ให้กล้องหลังมาแบบจัดเต็มจุใจมากๆเลยนะ ให้มาถึง สี่ เลนส์ด้วยกันนะคะ ซึ่งมีครบทุกเลนส์ที่สำคัญสำคัญเลยนะ ใครนะคะที่เป็นสายถ่ายภาพต้องถูกใจอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะถ่ายกลางคืนถ่าย portrait หรือแม้แต่ถ่ายความละเอียดสูงที่สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะด้วยเครื่องนี้นะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของดีไซน์ของเขานะต้องพูดตรงๆว่าครั้งนี้เนี่ยออกแบบมาได้สวยงามมากจริงๆนะคะ ดูสวยดูแพงมากๆเลยนะ ฝาหลังเนี่ยก็ดูให้ความแบบรู้สึกที่พรีเมียมมากๆเลยการเล่นแสงอะไรอย่างเงี้ยก็คือถูกใจไมค์มากๆเลยนะ เรียกได้ว่าถ้ามองเผินๆเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้รายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะทราบราคาเดี๋ยวไมค์จะใส่เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ หรือว่าจะเข้าไปชมกันที่เว็บไซต์ของ siamphone ดอท คอม เนี่ยก็ได้เช่นกันนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ มาคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ยก็ฝากกด subscribe ด้วยนะ กดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางเลยนะคะ และเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้พบกันใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย